สบายดีนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาหาปลาเนาะ
ที่นวดขี้ต้มเนาะ
ตามธรรมศาสตร์นะ
นี่มันลงผิว
นี่
ไปลงมานี่เนี่ยมันสิได้เอ้ย
งมปลานะ ปลาสนใจได้มา
จูนลงเลยน่าจุด
อันนี้ผ่านกำลังงมนะขันขี้ต้มขันลิ้นนี่นะ
มีแต่ป่า
มีแต่ปลาไหน มีแต่ปลาไหน ไม่ใช่เหรอวะ
ไปแล้ว
เห็นมันเนาะ อะไรครับ ในขู่นี่เป็นเรื่อง
ปีบ่เป็นตะกินป่า
จิมพร ยิ้มใส่กล่อง
วางได้อีก
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ โลหนึ่งแล้วเนาะ
Okay. Yeah.
คือหมัววะ
สายส้ม
อยู่ไสตอนนี้ เอาตอนนั้น
ฮะ
อยู่ไสตอนนี้
โอ้พอแล้ว เราผ่านอะไร เอาเป็นกันนะ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ บ่ใหญ่เนาะ สองฝ่ามือ
ส่งเขาไปเดินหน้า
เอา หลายเติบไปได้นี่ได้มีแต่ปลาในเอาต่ออยู่นั่นนี่ปลานี่อยู่ตัวหนึ่ง
อันนี้ตัวนั้นมันออกเลยตัวนี้ แล้วตัวมันดิ้นแต่แรกเด้เขาจับตัวมันเนาะ
ผ่านสี่คนเนาะ ผ่านสี่คน สถานที่ บ่กว้างบ่ห้อมพื้นครัว
อองนะใหม่นะ
ตอนนี้กำลังสิไปบอนไม้เนาะ
งมเลยบ่นี่ งมเลยบ่สภาพ
กลมเลยนี่กลมปลาใหญ่นี่
พ่อ ตัวเดียว
การเอาเฮ็ดแบบนี้เนาะ ได้ตุ่มมาแถวปลาแล้วก็ขันเอา เพราะว่าตึกมันบ่ได้เลยมันมัดมันอยู่มันสนแล้วมันฉลาดแล้วปลา
เด้ ตีนเขาเลย ตีนมันตอบ
ได้ตุ่มมาแถวปลาเนาะ
ตีน
มาเบิ่งนะ ตุ่มแล้วก็ขันบีบเอา
ตีนตัวไหน
มันออกมาก็จับเอา มันบอกบ่เอาเนาะ มีหรือบ่มีก็เบิ่งไปนี่แหละ หักพอได้อยู่ดอก ได้หลายโตอยู่นี่ในคู่ เจอแล้วเนาะเดี๋ยวอื้อเอาอื้อเอา
ไปจับ
ป่าจากหมดแล้ว
แถม ง่ายบอก
โอ้ใหญ่หลายเนาะ
เฮ้ย
ตัวน้อยแท้กำหนาวเนาะ ประมาณอยู่เครื่องโลเนาะตอนนี้เนาะ
คนไหน น้ำมันตกให้ฉัน
<coughs> แต่เธอเป็น มีแต่ปลาในวะ
กินตัวไหน
ปลาหยังวะเขิน ปลาหยังก็ปลาตะมน อันเอิ้นลาวๆกัน เลย มีฝีมือเลย ก็หลายเติบแม่นบ่ สิเต็มขู่ละ ผ่านยังหาสุกสน หมดแล้วบ่เนาะ ผ่านตะหน่อยตึกปลาเนาะ เอ็ด ชา บ่มีเนาะ เงียบจิตเห็นบ่